สวัสดีครับหลังจากเราเดินทางมาจากกรุงเทพนะครับ ประมาณชั่วโมงกว่า กว่าจะมาเจอร้านนี้ได้นะผมจำทางเข้าไม่ได้ครับ ผมก็ต้องวนอ้อมนะนี่ โดย คู่ใจวันนี้มากับอินโนวานะฮะสปอนเซอร์เข้าได้นะครับ ก็ มาตามหาร้านอาหาร ป่าครับครัว คุณยายนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ตรง นาป่านะครับ เลยโรงเรียนนาป่ามาหน่อยนึงนะก็จะเป็นร้านครัวคุณยายนะครับ ก็นี่ตอนนี้ก็ เกือบจะเที่ยงลูกค้าก็เยอะอยู่นะ นี่เลย พ่อครัวนะครับ วันนี้ลุงมีอะไรนำเสนอครับสวัสดีครับ คุณลุงอะไรครับเนี่ย
อ๋อป๋าแมนครับ
ป่าแม่นะเดี๋ยวนี้ป่าแม่ทำกับข้าวเองครับวันนี้
ครับ
ภูมิใจเสนอแล้วครับวันนี้
ผัดชาปลากระเบน signature
ผัดชาปลากระเบนนะโอเค จัดไปลุง
กับชูชีหอยลาย
ซูชิหอยลายนะโอเคสองอย่างเดี๋ยวเข้ามาดูกระบวนการของ
ครับ
ป๋า
ครับผม
นะอันนี้นี่คุณยายนะเจ้าของ
คุณยายค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ผู้จัดการใหญ่นะฮะ ผ่านไปผ่านมาก็ฝาก FC ด้วยครับ เข้ามา ร้านอาหารป่าครัวคุณยายด้วยครับ
ค่ะ
อยู่ตรงไหนนะป้า
อยู่ตรงข้างโรงเรียนนาป่ามโนรสค่ะ
เข้ามาลึกไหมจากปากซอย
อ่าจากปากซอยก็ประมาณกี่ร้อยเมตรนะคุณตา
50 เมตร
50 เมตรนะคะ
50 เมตร มาถึงก็อยู่ขวามือเนาะ
ใช่ค่ะ
ร้านนี้ผมการันตีเลยเด็ดมาก ผมเคยมาทานกับ หลายรอบแล้วสมัยนู่น 2-3 ปีแล้ว ตั้งแต่ผม ได้มาอยู่โซนนี้ ตอนนี้ผมได้ <laughs> ผมไม่ค่อยได้มาครับวันนี้ผมมาเลยผมถือโอกาสมา
นานมากเลยค่ะไม่ได้มา
พอดีเลยได้ถ่าย
วันนี้คุณ ยาย วันนี้ก็ทำ ผัดฉ่าปลากระเบนนะ ให้ทานแล้วก็ชูชีหอยลาย
ซูชิหอยลายนะ
signature ของร้าน
อันนี้สุด
ธรรมดามีฉลามด้วยฉลามผัดขิงแต่ช่วงนี้ฉลามไม่มี
อ๋อฉลาม
นะงด
งดฉลามหายไปกับ
<laughs>
<laughs> หายไปกับทะเลหมดแล้วนี่มาดูเลยนะ
ครับ ขั้นแรกเนาะก็หั่นปลากระเบนเสร็จแล้วก็ต้องมาลวกก่อน
ลวกก่อนเนี่ย
ลวกคาวครับ
ทำไมต้องลวกครับลุง
ก็ให้สุกแล้วก็ดับคาว
ความคาวหมด
เอาดับความคาวอ๋อนี่นะเป็น
แต่เราก็จะซาวเกลือล้างน้ำส้ม ดับกลิ่นคาว
อันนี้ก็เป็นสูตรทางร้านเลยนะครัวคุณยายนะ
ได้
นี่นะครับ รู้สึกว่าขายมาหลายปีแล้วป้ากี่ปีแล้ว
ถ้าอยู่ตรงนี้ก็3 ปีกว่าค่ะอยู่ข้างนอกอีกรวมๆแล้ว8 ปีแล้วค่ะ
8 ปีนะแต่เฉพาะที่เนี่ยใช่ผมเคยมาครับน่าจะ3
ค่ะ
ปีติดอะผมมา
ใช่ค่ะ
แล้วก็ช่วงปีหลังมาเมื่อปีที่แล้วเราไม่ได้มาเพราะผมได้มอบหมายอยู่ในโซนกรุงเทพ นี่นะนี่หอยลายนะฮะ
ชูชีลายใช่ไหม
โอ้โหใส่พริกแกงด้วย
น้ำพริกแกงพริกแกง ให้หอมพอหอมเสร็จแล้วก็นะ ใส่ใบมะกรูด
ใบมะกรูด
แล้วก็มีโหระพาพริกซอย
นี่นะครับ
เดี๋ยวทำเป็นกับข้าวให้ทาน โอเค เยอะหน่อยเยอะหน่อยเยอะหน่อยหอมกระเทียม
อ๋อโอเค วันนี้ก็เดินทางคนเดียวครับ มือกล้องไม่มา เพราะผมมาทำงานถ้าเสาร์อาทิตย์จะมี
เราใส่เครื่องเคียงก็หวานปานกลางพอ
มือกล้องติดมาด้วย โอเค
นะ
หวานปานกลางสูตรของป่าเองนะ
ครับ ต้องล้างนะ
อันนี้ปลากระเบนก็กำลังลวกอยู่นะฮะ
ครับนะใส่นม เยอะๆ
ใส่นมเพื่ออะไรครับป๋า
ใส่นม
ใส่นมก็แทนกะทิแหละค่ะ
อ๋อ
ครับ
ร้านเราจะใส่นมแทนกะทินะคะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้กะทิสดแต่เราจะใช้นมคาร์เนชั่นนะคะ
โอเค
คุณยายเอาโหระพามาเพิ่มอีกนิดนึงหอม
ตอนนี้คุณยายแต่ก่อนผมมาได้ยินแกบ่นว่าปวดขาก็รู้สึกว่าดีขึ้นใช่ไหมป้า
ก็ดีขึ้นค่ะแต่ถามว่ามันไม่ได้ดีเลยหรอกค่ะเพราะว่า ต้องกระแดกไปตามภาษาคนแก่ขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ
โอ้โหของแท้ ถ้าของแท้มันต้องจาม
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วน่าทานน่าทาน
นี่นะ นี่นะ
โอเค
โอเค
สีสันผ่าน รสชาติผ่าน โอเคนะครับ
สีสันได้ฮะโอเคเดี๋ยวรอไปกระแทกปากข้างนอก
อ้าว เดี๋ยวนมนิดนมข้นนิดนึงโอเค
ที่จริงผมก็ชอบนะนมเรื่องนมผมชอบ <laughs> นม
โอเค
โอเคเดี๋ยวก็รอ
ได้เวลา
ปลากระเบนนะฮะรอดูปลากระเบน เนี่ยบรรยากาศข้างนอกนะรู้สึกว่าใจเย็นดี
ทุ่งนาทุ่งนา
ทุ่งนาแต่ก่อนผมมาใหม่ๆมันเขาเพิ่งจะถมดินแล้วมันร้อนฮะเดี๋ยวนี้มีต้นไม้โอเคข้างหลังร้าน โซนฝั่งนู้นก็มีที่โต๊ะนั่งให้หนึ่งที่นะฮะ นี่ก็ดูกระบวนการ ถือว่าต้องขอขอบคุณครัวคุณยายนะครับที่ให้ ช่องของต่อ53มาถ่าย ให้ FC ได้ดูแนะนำว่าร้านอยู่ตรงนี้ อย่าลืมดูคลิปแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องผมด้วยนะครับต่อ53 Channel หรือไปที่จันคนาแฟนเพจนะฮะนี่ฮะ
แวะมาทานแวะมาทานผัดน้ำพริกนะให้หอมก่อนไม่ต้องขี้เหนียวเครื่อง
โหนี่ไม่เหนียวเครื่องจัดเต็มเลย
ใส่ไปใส่ไป อันนี้ก็ กระชายนะ ยี่หร่า นะพริก
ไป
ซอย มะเขือพวง ผัดให้หอมก่อนเอาน้ำใส่ไปหน่อย
ใส่น้ำง่ายหนึ่งเนาะ
ปลากระเบนลวกเสร็จแล้วนะ มา ใส่ลงไป ผัดให้เข้ากัน
โหมันน่ากินมากเลยครับพี่น้อง พี่น้องครับพี่น้องดูโอ้โห แต่ผมการันตีกับร้านเนี้ยอร่อยเพราะผมมา ใช้บริการประจำ
น้ำมันหอยใช้จิ้วหวดนะอย่าใช้ของถูก
ใช้ของแพงเลยใช่ไหม
ค้าขายต้องใช้ของดีๆให้ลูกค้าได้ทานของอร่อย นะเอาใส่ใบยี่หร่าขยำก็ยี่ไปกินไม่จะได้ออก
ป้าขอแบงค์ย่อยหน่อยค่ะ
โอเคนะ
ป้าขอแบงค์ย่อยหน่อย
โอเค สุกแล้วน่าทานมาก
ให้น้องเขาการัน
อุ้ย
ครับ
ตีเลย
โอเคนี่ก็เสร็จแล้วนะครับผัดชาหอยลายแล้วก็
ผัดเผ็ดปลากระเบนค่ะ
ผัดเผ็ดปลากระเบนฮะเดี๋ยวเราไป
ครับ ไปนั่งทาน
กระแทกปากข้างนอกกันครับเดี๋ยวเจอกันข้างนอก
ครับโน่นเดี๋ยว ครับ
เนี่ยจะให้มาดูอีกรอบนะครับโอ้โหน่ากินมากเลยน่ากินมากเลย ไม่หมดไม่หมดแน่ อุ้ย ซูชิหอยลายครับผัดชาซูชิหอยลาย กินกับข้าวร้อนๆนะมาเรามาโดนกัน เรามาโดนเนี่ย เครื่องถึงด้วยนะร้านนี้ อร่อย สุดยอดครับ จะสั่งเป็นกับข้าวหรือกับแกล้มก็ได้ฮะ มาลอง ผัดชาซูชิหอยลายครับ นี่ฮะ อร่อย มันมีความกลมกล่อมของมันๆของนมที่ เขาใส่ไปฮะเนื้อ เขาบอกเขาไม่ใช้กะทิ เขาใช้เป็นนม อร่อย น่ากินมากเลยพี่น้อง ผัดปลากระเบน อร่อย เครื่องก็ถึงยังว่า ถึงจริง ที่จริงผมเป็นลูกค้าที่นี่มา 2-3 ปีนะ แล้วปีเนี้ยปีที่แล้วเราไม่ได้มา เพราะว่า ผมอยู่โซนกรุงเทพ ต้นไม้ ร่มรื่นเย็น อือหือ
ปลาต้มยำทะเลน้ำข้นไปซีราดน้ำปลาราดข้าวค่ะ
อือหือ
เอาไว้ร้านไก่ย่าง
อืม
เอาละเอาปลาไก่ย่างมาฟองด้วย ไม่ได้สิลูกเขามาแล้ว
หอยลายหอยลายหอยลาย
ไปซีราดน้ำปลาราดข้าวต้มยำทะเลน้ำข้น
เนื้อเน้นๆนะฮะ ครัวคุณยายจัดให้วันนี้ อือหือ นะ มาดูกัน ผมนึกว่าปลากระเบนไม่อร่อยนะเพราะไม่เคยกิน มาโดนแล้วก็ เนื้อนุ่มๆกรอบๆแล้วก็โดนกระดูกแบบกรอบๆกรอบๆ ขอโทษนะ ไอ้ไปเนี่ยหายไม่ได้เลยไม่รู้มันเกิดจากเหตุอะไรไอ้น้ำมูกเนี่ย นะ เนี่ย มันมีกรอบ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 เลยอร่อย ส่วนหอยลาย มีความมันของนม แล้วก็ เรียก โหระพา กับ ใบมะกรูดซอยเล็กๆใส่เข้ากันเลยครับ การันตี ถ้าใครจะไปบ้านบึงไปชลบุรีก็แวะนะครับครัวคุณยาย แค่นาป่าครับ เดี๋ยวเข้ามาเลยโรงเรียนมาเลี้ยวขวาเข้ามาในซอยมา50 เมตรอยู่ขวามือ ก็เจอร้านเนี่ย นะฮะ เดี๋ยวมาดูนี่ เดี๋ยวนะ มีความนุ่ม ก็ฝากคลิปนี้ด้วยครับ ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าว่าเราจะไป ถ่ายอะไรกันนะฮะสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ